ประสบการณ์ทำงานไม้ที่มีประสิทธิภาพด้วยเครื่องรีดไม้ DEWALT ดี ดับเบิลยู เจ็ด สาม ห้า บี หนึ่ง สิบสาม นิ้ว หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ วัตต์ ปรับความเร็วได้ สอง ระดับและระบบดูดระบายฝุ่น เพื่อผลลัพธ์ที่สะอาดและมีคุณภาพ สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือเพื่อใช้งานค่ะ ค้นพบประสบการณ์การรีดไม้ที่ยอดเยี่ยม กับเครื่องรีดไม้ DEWALT ดี ดับเบิลยู เจ็ด สาม ห้า บี หนึ่ง สิบสาม นิ้ว หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ วัตต์ ที่มาพร้อมกับความสามารถในการทำงานแบบอัตโนมัติ ที่สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการลบคมหรือลบเหลี่ยมไม้ ระบบรีดไม้ที่ดีเยี่ยมนี้จะช่วยให้งานของคุณเสร็จสมบูรณ์อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องได้ พร้อมระบบดูดระบายฝุ่นเพื่อความสะอาดและปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วย อย่าลืมนะคะ สร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมในงานไม้ด้วยเครื่องรีดไม้ DEWALT ดี ดับเบิลยู เจ็ด สาม ห้า บี หนึ่ง สิบสาม นิ้ว หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ วัตต์ ซึ่งมาพร้อมกับความแข็งแรงและประสิทธิภาพที่สูง ช่วยให้งานรีดไม้ของคุณเป็นเรื่องง่าย ด้วยระบบรีดไม้แบบอัตโนมัติที่ให้ความสะดวกสบายและความเรียบร้อยที่สูง พร้อมกับคุณภาพสูงที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย พิเศษกับการปรับความเร็วได้ สอง ระดับและระบบดูดระบายฝุ่น เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานและความปลอดภัยของคุณ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ